นะคะนักเรียนพบกันอีกแล้วเนี่ยคะในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะเราเรียนกันไปแล้วจำนวนนับหนึ่งถึงสิบแต่นักเรียนได้เรียนจำนวนหนึ่งถึงห้าและศูนย์ไปแล้ว ครูเห็นนักเรียนส่งงานครูมาดีใจมากเลยนักเรียนขยันกันทุกคนเลยนะคะอ้าวเราลองมาทบทวนกันดีกว่าที่เราเรียนไปนะคะ จำนวนหนึ่งใช่ไหมคะชั่วโมงที่แล้วครูยกตัวอย่างอะไรนะคะฝรั่งหนึ่งผลใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือเลขหนึ่งฮินดูอาราบิกนะคะถ้าเป็นเลขไทยก็จะเขียนแบบนี้ ใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนมาส่งครูกันแล้วอันนี้คือจำนวนหนึ่ง ต่อไป อันนี้จำนวนอะไรเอ่ย สองใช่ไหมคะครูมีพัดลมมาสองอันใช่ไหมคะเป็นเลขฮินดูอาราบิกส่วนเลขไทยเลขสองก็จะเป็นแบบนี้ จำได้ไหม ต่อไป จำนวนนี้คือ สาม เลขสามใช่ไหมคะเลขสามเราเรียกว่าเลขสามฮินดูอาราบิกส่วนเลขสามไทยก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไป อ่าเลขสี่ฮินดูอาราบิก ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเลขสี่ไทย ต่อไป เลขอะไรเอ่ยเอาตอบกันหน่อยเลขอะไรคะ เลขห้าอันนี้เราเรียกว่าเลขห้าฮินดูอาราบิกส่วนเลขห้าไทย ก็จะเป็นแบบนี้และจำนวน อีกหนึ่งจำนวนที่ครูให้นักเรียนรู้ก็คือจำนวนศูนย์ก็คือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะคือจำนวนศูนย์ อ้าวนักเรียนอยู่บ้านเรามาลองตบมือกันดีกว่าตบมือให้เป็นจังหวะนะคะหนึ่งถึงห้านักเรียนทำตามครูด้วยนะดูแล้วก็ต้องทำตามไปพร้อมๆกับครูเลยอ้าวตบมือหนึ่งครั้ง อ่าตบมือหนึ่งครั้ง ทำยัง ตบมือสองครั้งหนึ่งสอง นับไปด้วยนะคะตบมือสองครั้งหนึ่งสอง ตบมือสามครั้ง หนึ่งสองสามตบมือสามครั้งหนึ่งสองสามทำได้ยังตบมือสามครั้ง หนึ่งสองสาม อ่าแล้วตบมือสี่ครั้ง หนึ่งสองสามสี่ อีกครั้งหนึ่งตบมือสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ อ่าทีนี้ตบมือห้าครั้งบ้างตบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะเป็นจังหวะอ้าวตบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะอ้าวลองมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตบมือหนึ่งครั้งหนึ่งตบมือสองครั้งหนึ่งสองตบมือสามครั้งหนึ่งสองสามตบมือสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ตบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะนักเรียนหัดตบมือหัดนับเลขไปด้วยนะคะทีนี้เราจะมาเข้าบทเรียนกันเลยนะคะอ้าว อ่า เราเรียนจำนวนหนึ่งถึงห้ากันไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนดูที่กระดาน นะคะครูมี ตารางห้าช่อง มีดอกไม้อยู่กี่ดอกอ้าวช่วยกันนับพร้อมๆกันช้าๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครูมีดอกไม้ห้าดอกใช่ไหมคะอยู่ในตารางห้าช่อง ถ้าครูมีดอกไม้เพิ่มมา หนึ่งดอก เป็นดอกไม้ทั้งหมด กี่ดอกคะ มีดอกไม้อยู่ห้าดอกเพิ่มมาอีกหนึ่งดอกเป็นดอกไม้หกดอกใช่ไหมคะอ่าครูมีดอกไม้ หกดอกอ่ามีอะไรอีก มีอะไรอีกนะ เรียนนี้ดีกว่า อ้าวครูมีไข่ไก่กี่ฟองเอานักเรียนดู ครูมีไข่ไก่อยู่ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าครูมีไข่ไก่อยู่ห้าฟองมีเพิ่มอีกหนึ่งฟอง เป็นไข่ไก่กี่ฟองคะ หกฟองใช่ไหมคะเอาลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก ครูมีไข่ไก่หกฟอง ครูมีอะไรอีกนะ อ้าวครูมีอะไรอีกอ้าวครูมี ที่หนีบผ้าครูมีที่หนีบผ้า กี่อันดี อ้าวนักเรียนดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครูมีที่หนีบผ้าห้าอันมีเพิ่มอีกหนึ่งอันเป็นที่หนีบผ้า หกอันเอานับหนึ่ง สองนับร่วมกันนะคะสาม สี่ ห้า หกครูมีที่หนีบผ้าหกอันอ้าวครูมีที่หนีบผ้าหกอันคือจำนวนหก นะคะครูมีที่หนีบผ้าหกอันต่อไป ต่อไป ครู มี ดอกไม้อยู่ ห้าดอกเพิ่มอีกดอกเป็นหกดอกทีนี้ครูมีดอกไม้เพิ่มอีกหนึ่งดอก เป็นดอกไม้กี่ดอกคะ ตอบครูก่อนกี่ดอกคะลูก อ้าวลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด ใช่ไหมคะครูมีดอกไม้หกดอกมีเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นดอกไม้เจ็ดดอกครูมีอะไรอีกที่มีเจ็ดอ่านักเรียนดูนะ อ้าวครูมียางลบ กี่ก้อนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า มีเพิ่มอีกหก เจ็ด ครูมียางลบหกก้อนเพิ่มอีกหนึ่งก้อนเป็นยางลบ เจ็ดก้อน ครูมียางลบเจ็ดก้อนมีอะไรอีก อ่าอันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ปากกาสีแดงปากกาแดงนะคะครูมีปากกาแดง หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก ครูมีปากกาแดงหกด้ามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีเพิ่มอีกหนึ่งด้ามเป็นปากกาแดงเจ็ดด้ามใช่ไหมคะครูมีปากกาแดงเจ็ดด้าม จำนวนเจ็ด นะคะจำนวนเจ็ดอ่าต่อไป ครูมีดอกไม้บนกระดานกี่ดอกนะเมื่อกี้นี้เราเรียนไปแล้ว เจ็ดดอกใช่ไหมคะมีเพิ่มอีก หนึ่งดอก เออครูมีดอกไม้กี่ดอกคะลูก แปดดอกใช่ไหมคะอ้าวลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครูมีดอกไม้แปดดอกอ้าวครูมีอะไรที่เป็นแปดอีกอ้าวนักเรียนดู อ่าอันนี้คือ ดินสอ ครูมีดินสออยู่ กี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเพิ่มอีกหนึ่งแท่งเป็นดินสอ กี่แท่งคะลูก แปดแท่งนะคะเอาลองนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดครูมีดินสอแปดแท่ง จำนวน แปด นะคะจำนวนแปด ต่อไป ครูมี ดอกไม้กี่ดอกเอ่ยเมื่อกี้ นับไปแล้วแปดดอกใช่ไหมคะ มีเพิ่มอีกหนึ่งดอก เป็นดอกไม้กี่ดอกคะ ดอกไม้กี่ดอกคะลูก เก้าดอกใช่ไหมคะอ้าวลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครูมีดอกไม้เก้าดอกครูมีอะไรที่เป็นเก้าอีกอ้าวมาดูกัน อ่าอันนี้เราเรียกว่ากระเป๋าไว้ใส่ดินสอกระเป๋าดินสอนะคะครูมีกระเป๋าดินสอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครูมีกระเป๋าดินสอ แปดใบ มีเพิ่มอีกหนึ่งใบเป็นกระเป๋าดินสอ เก้าใบถูกต้องค่ะนะคะลองนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครูมีกระเป๋าดินสอเก้าใบนะคะอ้าวมีอะไรอีก อะไรเอ่ย อ่ากิ๊บติดผม ใช่ไหมคะครูมีกิ๊บติดผม กี่อันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครูมีกิ๊บติดผมแปดอันใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด มีเพิ่มอีกหนึ่งอัน เป็นกิ๊บติดผมเก้าอัน นะคะครูมีกิ๊บติดผมเก้าอัน อ่า จำนวน เก้าค่ะ นะคะอันนี้คือจำนวนเก้า ต่อไป อ่า ครูมีดอกไม้อยู่กี่ดอกเอ่ยเมื่อกี้นับกันไปแล้วเก้าดอกใช่ไหมคะมีเพิ่มอีกหนึ่งดอก ครูมีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกคะ สิบดอกนะคะครูมีดอกไม้เก้าดอกมีเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นดอกไม้สิบดอก ดูนะคะ นับพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครูมีดอกไม้สิบดอกครูมีอะไรอีกที่เป็นสิบอ่ามาดูกัน ครูมีขวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครูมีขวดเก้าใบ มีเพิ่มอีกหนึ่งใบ เป็นขวดทั้งหมด สิบใบ อ้าวนักเรียนลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครูมีขวดสิบใบ อ้าวเก็บก่อนเก็บก่อนมีอะไรอีกเนาะครูมีอะไรอีก ครูมี ทรงกลม กี่อันอ่ะนักเรียนดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครูมีทรงกลมเก้าอันมีเพิ่มอีกหนึ่งอันเป็นทรงกลมทั้งหมดสิบอันอ่านักเรียนลองนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครูมีทรงกลมสิบอันใช่ไหมคะ อ้าวมีอะไรอีกเอ่ย อ่าครูมีอะไรอีกอันนี้เราเรียกว่า พวง กุญแจ อ้าวครูมีพวงกุญแจ กี่อันดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครูมีพวงกุญแจเก้าอันมีเพิ่มอีกหนึ่งอันเป็นพวงกุญแจ สิบอันใช่ไหมคะอ้าวลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครูมีพวงกุญแจสิบอัน นะคะ อ่ะเราก็ ดูสิคะเลขสิบ นะคะเลขสิบมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์คือจำนวน สิบ นะคะ อ่ะ ชั่วโมงนี้เราก็เรียนเลขหกถึงสิบกันนะคะ สองชั่วโมงเราก็เรียนจำนวนตั้งแต่หนึ่ง ถึงสิบนะคะและจำนวนศูนย์กันแล้ว นักเรียนอยู่บ้าน นักเรียนต้องดูแลเพราะช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนักเรียนต้องทำไมคะล้างมือบ่อยๆใช้เจลแอลกอฮอล์ในการฆ่าเชื้อโรคที่มือ และอย่าลืมเมื่อเวลาออกไปพบใครหรือออกนอกบ้านอย่าลืมใส่แมสนะคะอย่าลืมใส่แมสเพื่อทำไมคะ ป้องกันไม่ให้เกิด การแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะคะแล้วอย่าลืมทำ ใบงานที่ครูให้ไปนะคะให้นักเรียนเขียนเลข หกถึงเลขสิบเป็นเลขฮินดูอาราบิกเลขไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือแล้วก็โพสต์ส่งครูนะคะชั่วโมงนี้บ๊ายบาย